สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับมาเอางัวแม่ลูกนะครับไปเลี้ยงครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กลางทุ่งกลางทาครับพี่น้องเจ้าของคอกเปิดราคาเอง ผมเองบาวาที่พา FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮา นะครับ มาหางัวไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้ลงทงลงทา มาอยู่กับเจ้าของคอกนะครับที่เพิ่นว่ามีแม่ลูกงามๆอยู่ทั้งหมด4คู่ครับพี่น้อง แล้วก็มีงัวสาวงามๆอีก2ตัวกับผู้อีกหนึ่งครับพี่น้อง นะครับสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยง มักลูก KF31 นะครับผม หรือว่าลูกของเจ้า TK579 กะมีครับพี่น้องอนาคตพอพันธุ์งามๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับเจ้าของคอกเพิ่นจังไดนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
แนะนำตัวจังหน่อยนะครับ
ครับผมชื่อกี้นะครับ
อยู่บ้านไหนก่อนครับ
บ้านหนองกรุงครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมบ้านหนองกุง
ครับ
อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องก็อยู่ระหว่างนาเชือกไปย่างศรีสุราษฎร์ครับพี่น้องอยู่แถวๆกึ่งกลางอยู่ใกล้ๆตลาดหนองกุงกระต่ายก็ว่าได้ไปยังไงมั่งใดคือสิได้เปิดราคาก็ครับมื้อนี้
โอ้พอดีมันหลายมันก็เลี้ยงบ่ไหว <laughs> เลี้ยงมาโดน
ครับผม เอานะครับผมก็เลยอยากลองเปิดแบงเบิ้งเนาะ
ครับอยากแบ่งนะครับพอเลี้ยงมาหลายปี
หามี พี่น้องจะได้พันธุกรรมดีๆไปเลี้ยงครับพี่น้องเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์โทร 081
081
669
669
5639
5639ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้ง
ครับไลน์กับเบอร์นี้นะครับ
add ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ add ไลน์เบอร์เดียวกัน
ครับผม
Facebook ชื่อว่าไหนก็ครับ
Facebook จักรพงษ์ทากลมภาษาไทยนะครับ
จักรพงษ์ทากลมเดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้ครับพี่น้องเอามาเบิ้งคู่แรกก่อนนะครับเนาะนะครับผมบรรยากาศอยู่ทงหน้ากับช่วงนี้กับท้ายถ้ำกับอยู่เป็นเวลา เที่ยงบ่ายโมงครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งคู่แรกก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเอา
ไปหาแม่
คู่แรกราคาประหยัดแม่ลูกตัวเมียงามๆครับพี่น้องลูกสาวพอได้ก็ครับนี่
ลูกสาว SG127 ปีเตอร์ครับ
เจ้าปีเตอร์เนาะ ลูกสาวปีเตอร์ SG 127ครับพี่น้องนะครับลูกสาวปีเตอร์นะครับ
ครับผมของ
ขวดได้จักมือแล้วครับนี่
คลอดวันที่ 3 มกราคมครับ
3 มกรานะครับเอาแม่เพิ่นอยู่ทางด้านหลังครับพี่น้องนะครับเอาแม่เพิ่นอยู่ด้านหลังนะครับอากาศก็หนาวแน่นะครับขนงัวกับฟู่ช่วงนี้นะครับอุณหภูมิยามกลางคืนแถวสารคามก็อยู่14-15
66
องศาครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าอากาศหนาวงัวยามกลางคืนก็นะครับนอนในคอกก็สิหนาวแน่อยู่ครับพี่น้องนะครับเอาแม่ลูกนะครับผมลูกโตเมียงามๆครับพี่น้องลูกปีเตอร์ SG 127นะครับพี่น้อง กับแม่เพิ่นลูกตัวที่ใดครับอยู่นะแม่นี่
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2นะครับเนาะ
ครับผม
แม่สูง100เท่าใดครับ
145บวกนะครับแล้ว
แม่สูง145บวกได้ครับพี่น้อง
45 บวกลบครับ
เอานะครับ145บวกเบิ้งครับพี่น้อง โอ้ลูกตัวดีด้วยครับพี่น้องนะครับเบิ้งออกบรามันหลายไปได้ครับคู่แรกเปิดไว้
เปิดไว้75ครับ
75,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง เอานะครับแม่ ก็บ่มีแต่มีจังมองเนาะ
บัวครับ ประกันครับ
นะครับ แม่เป็นเครื่องอมดำแดงเนาะครับเนาะ
ครับผม
เครื่องอมดำแดงนะครับ ตำนี้บ่มีจักมองนะครับ ผมลูกก็โตดีครับพี่น้อง นะครับเนื้อหนังแข้งขาดีเบิดครับพี่น้อง มีแต่แค่ตั้งติดไล่เนาะครับเนาะ
ครับมี
อาจจะติดมาจากแม่นะครับคู่นี้เปิดไว้75,000ได้ครับพี่น้องนะครับต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
75,000นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งคู่ที่สองครับพี่น้องคู่ที่สองไผมักลูกKF
เอ้ย ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงเนาะเอาเบิ้งคู่นี้ครับพี่น้อง อันนี้ลูกสาวพริกแดง SK 581นะพี่น้อง อันนี้ลูกสาวพริกแดง SK 581จักเดือนแล้วครับ ตัวนี้
จักเดือนคลอดเดือนตุลาพฤศจิกา มกรา3 เดือนครับ3 เดือน
3 เดือนนะครับ ผมกับแม่เพิ่นอยู่ด้านบนนี่พี่น้อง
3 เดือนกว่าๆ
เอาดึงแม่ลงมาให้เบิ่งนะครับ เอา นะครับ3 เดือนแม่หัวโล้นนะครับพี่น้อง
แม่เฮ็ดเขาครับโล้นทำเขา
เอานะครับ แม่หัวโล้นครับพี่น้องนะครับ อันนี้ลูกสาวเพิ่น นะครับกับแม่แม่สูง100เท่าไรครับ
145บวกลบนะครับ
145บวกลบนะครับเนาะ
ครับ
145บวกลบครับพี่น้อง
ลูกพริกแดง3 เดือนกว่าครับ
เอานะครับ อันนี้ครูแม่ลูกด้วยครับพี่น้อง
เชื่องนะครับตัวนี้เชื่องมาครับจับได้บายได้มันตื่นแม่
เอาจับได้บายได้ครับพี่น้อง
ตื่นคนนั่น
โอ้สีแดงเก็บเม็ดบักขามเลยพี่น้องนะครับลูกสาวเพิ่นเฮ็ดเขาไปครับนี่
เฮ็ดแล้วครับ
แผลหายแล้วเนาะ
หายหายแล้วครับ
แผลเขาหายแล้วครับพี่น้องเฮ็ดเขา
หนาหวานครับหนาหวาน
แผลเขาหายเรียบร้อยครับพี่น้อง กระดูกเนื้อหนังแข้งขาดีลูกพริกแดง SK 581นะครับลูกแรกคือลูกสอง
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเปิดร้านไปได้ครับคู่นี้เปิดไว้
เปิดไว้11นะครับแม่เริ่มเป็นสัตว์แล้วครับ
เปิดไว้100,000ก็อีก10,000นะครับเนาะ
ครับ
เอางัวเอาผูกไว้รักก็เลยปีนขึ้นไปโน่นจังหน่อยจูงออกมาให้เบิ่งนะครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นจูงแม่เพิ่นออกมาให้นะครับเอาใบร่างไว้ก่อนก็ได้ครับผมใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นการกระชับเวลาก็ ผมยืนยันเลยว่าใบหลอดครบนะครับเพิ่นถือมากกว่าไว้หัน
เอกสาร
นะครับผมเอกสารครบ นะครับ สนใจอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ พูดจาทักทายมาได้นะครับ คู่นี้เปิดไว้100,000กับอีก10,000แม่หัวโล้น ลูกที่สองครับพี่น้องลูกพริกแดง SK 581นะครับ ตำหนิบุมีจะมองนะครับเนาะ
บ่มีครับ
ตำหนิบุมีจากมองนะครับพี่น้องสำหรับ
กันตำนี้ครับ
FC ผู้สนใจ
แต่ว่าแม่เริ่มมีอาการเป็นสัตว์แล้วครับตัวนี้ครับ
เอานะครับแม่ก็เริ่มเป็นสัตว์แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
เอารอบหน้า
แต่ว่าท่านได้ผสมครับ
นะครับเป็นสัตว์รอบหน้าไปผสมเอาครับพี่น้องนะครับ สนใจอยากได้ไปเลี้ยง นะครับ
โอ้ของเสียก
เอาเสียของขาจังหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับให้เพิ่นจัดทาจังหน่อยนะครับทางพี่กับที่เด็ดครับพี่น้องทางพี่กับลูกไส้ที่เค579ตัวต่อไปนี่ครับพี่น้องคู่ต่อไป ลูกไส้ที่เค579เดี๋ยวจังรอเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง เอาลงมาให้เบิ้งชัดๆเบิ้งสีเบิ้งเนื้อหนังโครงสร้าง ดีเบิดครับพี่น้องแม่นี่ ลูกสาวพริกแดง SK 581 นะครับ110,000ครับพี่น้องต่อรองได้ นะครับสีแดงเข้มทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผมให้นมลูกก็ที่ยุบลงจากหน่อยนะครับผมอาหารถึงก็เดี๋ยวเต็มคือเก่า นะครับงัวให้นมลูก
งัวบ่ได้กินอาหาร
นะครับบ่ได้ใส่หัวอาหารเนาะครับเนาะ
บัวครับ มีห้ำเนี่ยนิดนึงแต่หัวอาหาร
นะครับผมสำหรับผู้สนใจด้วยครับพี่น้องคู่นี้
ได้กินเป็นอยู่ครับ
ต่อรองได้เนาะครับเนาะเอาต่อไปนะครับผมก็เป็นคู่แม่ลูกคือกันครับพี่น้องคู่นี้ ลูกตัวผู้นะครับผม ลูกของ TK579 ครับพี่น้องนุ่มน้อย ออกได้จังมือแล้วครับ TK579
ออกวันที่15ธันวานะครับ
15ธันวาเนาะครับเนาะๆเอานะครับได้เดือนนิดๆนะครับจัดทางามๆให้พี่น้องเขาเบิ่งจังน้อยนะครับคือเชื่องดีแท้นะครับหน่อยๆ
เดือนนิด เชื่องครับงัวหน่อยเชื่องทุกตัวเลย
เห็ดเขาไหมครับนี่
บ่ครับบ่ได้เห็ด
บ่เห็ดเขานะครับแม่สูง100เท่าไดครับนี่
150บวกลบนะครับ
150บวกลบลูกตัวที่ใดเพิ่นครับ
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2
แม่ก็เริ่มเป็นสัตว์แล้วครับนี่มีน้ำ
ครับพี่น้องนะครับน้ำนมดีนะครับอันนี้ลูกไส้ TK579 นะครับ
เชื่องทุกตัวเลย ปกติเนี่ยสิมาให้เกาให้ทุกตัวเลย
ครับอันนี้ครับ TK579 ครับพี่น้องพันธุกรรม นี่แม่ก็เป็นสัตว์แล้วรอบหน้าผสมได้นะครับ
บ่ทันเปลี่ยนแต่ว่ามันเริ่มอาการครับ
เอานะครับใหญ่ๆหนาๆเลยคู่นี้เปิดไว้หลายไปไหนก็ครับคู่นี้
เปิดไว้85ครับ
80,000ก็อีก5,000นะครับลูก TK579 อนาคตเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเลยนะพี่น้องใหญ่นะครับผมเกิดรุ่นมูแต่ว่าใหญ่กว่ามู
ดูนะครับ
เอา เกิดที่หลังมูแต่ว่าใหญ่กว่ามูครับพี่น้อง
ใหญ่กว่า
นุ่มหน่อยตัวนี้
3 เดือนกว่าตัว
ลูก TK579 เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับแม่ลูก
เปิดไว้85ครับ
85นะครับโทรมาเบอร์ได้ก็ครับ
081
081
669
669
5639
5639ครับพี่น้อง นะครับทักทายมาได้มาเบิ่งตัวจริงได้กับบ้านน้องกรุงนะครับผมตำบล
น้องกรุงครับ
ตำบลหนองกรุงเนาะ
ครับผม
อำเภอ
นาเชือก
นาเชือกจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวเบิ้งคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่แม่ลูกเดี๋ยวจะไปเบิ้งงัวทองกับงัวสาวครับพี่น้องนะครับอยู่คอกอยู่ทั้งในบ้านนะครับผม วันนี้ก็เพิ่นมีอยู่2คอกครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งอยู่ตรงหน้าก่อนนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับผม เอาเบิ้งลูกสาว นะครับ KF31 ครับพี่น้องนะครับอันนี้ลูกสาว KF31 กับแม่เพิ่น ลูกตัวที่ไหนล่ะครับนี่
ลูกตัวที่3ครับ
ลูกตัวที่3นะครับเนาะอันนี้กับแม่นะครับ ลูก KF31 ครับพี่น้องกับแม่เพิ่น นะครับแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
น่าจะ145บวกลบนะ
145บวกลบนะครับเนาะนะครับตำนี้ผมมีจังมองนะครับเนาะ
ตำนี้มีนมติงครับ
มีนมติงติงใหญ่ป่ะครับพี่
ติงนะครับมองเห็นอยู่
อ๋อติงก็ประมาณซ้ำปลายหัวนี่ก้อยเด็กน้อยครับพี่น้องปลายหัวนี่ก้อยเด็กน้อยนะครับเอาลูกงามครับพี่น้องลูก KF31 หลายไปได้ครับคู่นี่เปิดไว้
เปิดไว้79ครับ
70,000กับอีก9,000ต่อรองได้แต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องลูก KF31
ลูก
ใหญ่หนาดูกใหญ่ครับพี่น้องนะครับดูกใหญ่นะครับใหญ่หนาดีสำหรับผู้สนใจ นะครับแจ้งแค่ว่าแม่มีนมติงแต่ว่าให้นมลูกนมดีนะครับพี่น้องลูกเพิ่นแตกดีแต่ไหนนะครับเบิ้งนะครับ
ว่าเดือนหนึ่งพอดีเลยครับออกวันที่27ครับเดือนหนึ่ง
ครบเดือนพอดีนะครับเนาะ
ครับ
เอาโบสดีครับพี่น้องแม่นี่
ครบเดือนพอดี
นะครับ เอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับคู่นี้เปิดไว้
79ครับ
79มาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งลูก KF31 ถ้าลูกก็คุ้มหรอพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งได้ครับสะดวกด้วยครับอยู่ติดถนน
เนื้อหนัง แข้งขากระดูกใหญ่ดีนะครับคู่นี้ ต่อรองได้มีรถส่งนะครับเนาะ
ครับ
หารถส่งให้ได้
ครับหาให้ได้อยู่ครับ
นะครับสำหรับผู้สนใจ นะครับมื้อนี้มี4คู่ทางนี้
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งงัวทองกับงัวแม่สาวนะครับเนาะสำหรับผู้สนใจใบหลอดครบทุกตัวเด้อพี่น้อง
ครับผม ครบครับใบหลอดครบนะครับ
นะครับผม กองญี่ปุ่นครับพี่น้องว่าได้ถือมากลางทงมื้อนี้ลมแห้งนะครับต้องขออภัยหลายๆผู้เบิ่งคลิปนะครับผมมื้อนี้ลมจักหน่อยแต่ว่าก็ได้เห็นงัวงามหรือมีความสุขหรอพี่น้องนะครับผู้กำลังหาไปเลี้ยงก็ได้เห็นได้เบิ่งน้ำกันบ่มีเวลามากก็โทรมาหาอ้ายเพิ่นหรือ add ไลน์มาก็ได้ครับพี่น้องนะครับก็ได้มาแบ่งน้ำกันไปเลี้ยงสำหรับมื้อนี้ก็นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งต่อกันครับพี่น้องนะครับจากลาพี่น้องไปซ้ำนี่นะครับ เอานะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งต่อกันครับพี่น้องนะครับอยู่ในบ้านเนาะ
ครับ
นะครับสำหรับทงหน้าก็ไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับลมแห้งครับพี่น้องมื้อนี้
อยู่ อีกธงหนึ่งอยู่น้าคือกันครับมันอีกธงหนึ่ง
นะครับ อยู่หน้าให้กันเนาะ
ครับผมอยู่อีกธงหนึ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หน้ากันเดี๋ยวทางพุ่นนะครับผม
เอาไว้ตะนาเลย
เอาไปกันครับผม บ่ค่อยเป็นเสือกปานใดครับพี่น้องนะครับเพิ่งสนเข้าใหม่อันนี้ลูกสาว KF31 นะครับพี่น้องอายุ14-15 เดือนนะครับเนาะ ส่วนสูงก็อยู่ราวๆ135ครับพี่น้องนะครับเอาตัวต่อไปนะครับลูกสาว
15 เดือน
KF68 ครับพี่น้องนะครับแม่นี่เป็นลูกสาวกาเลต KF68 ได้ครับพี่น้องนะครับลูกสาวกาเลต KF68 จักเดือนละครับอายุเพิ่นประมาณ
18 เดือนครับ
18 เดือนตัวนี้ก็เพิ่งสนเข้าครับพี่น้องบ่ค่อยเป็นเสือกปานใดนะครับ17-18 เดือนนะครับเนาะ
เริ่มเป็นสัตว์แล้วครับตอนนี้
มีอาการเป็นสัตว์แล้วนะครับเนาะรอบหน้าผสมได้ส่วนสูงกับ140อยู่ครับพี่น้องแม่นี่นะครับประมาณ140นะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับคู่นี้นะครับเห็นว่าจะยกคู่นะครับเนาะ
ครับมันอยู่น้ำกันมันไปน้ำกันครับ
อยู่น้ำกันอยากให้ไปน้ำกัน
ครับ
นะครับเปิดไลฟ์ไปได้ครับผมคู่นี้
เปิดไว้90ครับ
เปิดไว้90,000ครับพี่น้องสองสาวลูก31กับลูก68ครับพี่น้องนั่นสองสาวนะครับผมตัวนี้15ตัวนั้น17 18 เดือนนะครับเปิดไว้90ต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องแม่นี่ก็135แม่นั่นประมาณ140ครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งมีอีกหนึ่งผูครับพี่น้องเอาหนึ่งผูกับอีกหนึ่งแม่ นั่นนะครับผมหนึ่งผูกับ แม่ขาวนะครับ แม่ขาวนี่เพิ่งผสมครับพี่น้องนะครับแม่ขาวเพิ่งผสมนะครับ เอา แม่นี่ นะครับเคยมีลูกมาแล้วหนึ่งโตนะครับพี่น้องนะครับผมตอนนี้ก็ทับเรียบร้อย นะครับ ผ่านจากรอบแล้วครับแม่นี่
ผ่านรอบหนึ่งครับ
ผ่านรอบหนึ่งครับพี่น้องทับผ่านหนึ่งรอบ สูงอยู่ประมาณ145เนาะครับเนาะ
ครับ45บวกลบ
145นะครับตำนี้มีปลายหูนิดนึงครับพี่น้อง
ครับไปหูแวง
ปลายหูฉีกนิดนึงนะครับด้านขวามือผมนะครับ เอาตัวนี้ก็พอได้ก่อนครับ
KF31 ครับ
KF31 เปิดไว้หลายไปไหนครับแม่นี่
เปิดไว้45ต่อรองได้
45,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะ45,000ต่อรองได้เครื่องอมดำแดงนะครับพี่น้อง เครื่องอมดำแดงแม่ขาวนะครับ เอาผสม KF31 คันทองอีกเป็นทองที่2นะครับเนาะ
ครับผม
ทองที่2แล้วก็มีอีกหนึ่งผูนะครับผมเอาตัวผูอยู่ทางพุ่นเนาะครับเนาะตัวผูเพิ่นก็สิเปิดไว้ประมาณเท่าไหร่ก่อนครับ
ประมาณ22,000ครับ
22,000ครับพี่น้องตัวผู้อายุจักเดือนก่อนครับ
ซ้ำกันกับตัวนั้นก็สิจักเดือน15 16เดือนเนี่ย
15 16เดือนเป็นลูกหลอดทั้งลูกโค้มตัว
ลูกหลอดครับ
ลูกหลอดพ่อใดครับ
ลูก520ครับ
ลูก SK 520ครับพี่น้อง
ครับ
ว่าสิไปไทยครับพี่น้องไปแล้วนะครับผม <laughs> ผมก็เลยว่าเอาผู้มักกับมาเบิ่งเอานะครับผม
เออ
เพราะว่างัวบ่เคยผูกนะครับบ่เคยลามคือปล่อยเลี้ยงในพื้นที่จักไร่ก็ครับ
พื้นที่เกือบ30ไร่
เกือบ30ไร่
ปล่อยอย่างเดียว
นะครับผมสำหรับผู้สนใจก็ทักทายหรือมักแม่ทองหัวโลนแม่พุ่นก็มีครับพี่น้องนะครับแต่ว่าไก่ขวดเพิ่นว่าสิเอาไว้ก่อนตอนแรกว่าสิเปิดจะขวดเดือนกุมภานี้แล้วครับก็ถามเบิ่งลูกก่อนนะครับเนาะนะครับสนใจแต่ละตัวก็โทรมาได้เบอร์ใดก็ครับ
081ครับ
081
669
669
5639
5639เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับชมตัวจริงได้กับบ้านหนองกรุงตำบลหนองกรุงอำเภอ
นาเชือก
นาเชือกนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับผมเขามาง่ายๆติดถนนเส้นนาเชือกไปย่างศรีสุราษฎร์อยู่แถวๆกึ่งกลางครับพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับผมผู้อยู่ใกล้ๆมาเอาตัวผู้ไปเลี้ยงนะครับเสียดายนะครับผมนะครับแล่นน้ำกลนตัวเมียไปแล้วมันปล่อยกันเลยไปน้ำกันนะครับก็เลยถ้ามักก็มาเบิ่งเอามีหนึ่งผู้นะครับผมเปิดไว้20,000กว่าบาทเนาะครับเนาะต่อรองได้ลูก SK 520หรือมักแม่ขาวพึ่งผสม KF31 ก็ได้ มักแม่ลูกนะครับผมต้นคลิปมีอยู่4คู่งามๆเลยครับพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามทุกท่านนะครับพี่น้องผู้กดไลค์กดแชร์ก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมเองก็สิได้มีกำลังใจพามาเยี่ยมมาชมเรื่อยๆหน้าคอกหน้าฟาร์มมื้อนี้ลงกลางทงบรรยากาศลมแห้งครับพี่น้องนะครับผมต้องขออภัยได้ยินเสียงลมคือกันแหละครับพี่น้องผู้อยู่ไกลบ้านก็สิได้ฟังบรรยากาศนะครับเบิ่งบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮาครับพี่น้องนี่แหละคือวิถีอีสานนะครับผมลูกข้าวเหนียวเสืออีสานเฮากับมากลางทงจังซี่ก็มีความสุขครับพี่น้องมาอยู่กลางทงได้มาเบิ่งง่วงงามพาพี่พาน้องเฮามาสัมผัสบรรยากาศทงไฮทงหน้าได้ยินเสียงลมก็เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องมาทงหน้าก็ต้องมีลมเย็นๆนะครับเอาสำหรับมื้อนี้จากลาไปทำนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม